เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเศรษฐีนำโลกนะคะ
สิบสอง ปีในการเป็นแฟนคลับคุณสุมณีคุณะเกษมนะคะ วันนี้คอมพลีทแล้วค่ะ ได้มาเหยียบบ้านมณีมณชาแล้วนะคะ มาถึงก็เดินถ่ายรูปก่อนเลยค่ะ ตามมุมต่างๆของบ้านนะคะ
อ่ะเชิญค่ะ เชิญ เอฟ ซี วันนี้ก็มาคนนี้เลยค่ะ แกนนำคนนี้เลยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ที่บทแล้วนี่สืบมาหาท่านโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
ค่ะค่ะ
ถ่ายรูปเลยค่ะ
นี่ตกน้ำแล้วก็
นิ่ม
ว่ายไม่ขึ้นแล้วนะเนี่ยของเยอะเหลือเกิน
ตก ตกน้ำว่ายไม่ขึ้นแล้วนะคะ
สวัสดีนะคะ ที่นี่ถ้าเกิด
ค่ะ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 
ท่านขาท่านจะคนนี้เป็นตัวแทนมอบกระจกไหมคะสามสิบคน
เอาเอาสิค่ะ
อยู่นี่เลยอ่ะข้างในมีสามสิบ
หนักหน่อย ค่ะ
มอบกระจกไปแจกกันนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวจะออกมาให้เขาเห็นอันหนึ่งไหม อ๋อเขาหัวเดี๋ยวหัวยับอะสิ สวยๆนะคะก็ขอให้สุขกายสุขใจนะคะเจริญรุ่งเรืองในทุกสิ่งที่ทำนะคะแล้วก็ให้ชื่อเสียงรุ่งเรืองนะคะเป็นโลกเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเศรษฐีนำโลกนะคะ
ขอบพระคุณคุณท่านมาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้โอกาสพวกเราได้มาเยี่ยมชมบ้านมณีมณชา และยังมอบกระจกเป็นที่ระลึกให้พวกเราด้วยค่ะ ขอบพระคุณคุณใหญ่นะคะที่ให้พวกเรานะคะ อนุญาตให้พวกเราเข้ามาค่ะ ขอบคุณคุณบีฮิตค่ะที่เชิญชวนพวกเรามาที่นี่นะคะ และการเป็นแฟนคลับของคุณท่านมา สิบสอง ปีนะคะ วันนี้มีความสุขมากๆ ได้นั่งคุยกับคุณท่านเป็นเวลานานเลยนะคะ เกือบชั่วโมงเลยค่ะ มีความสุขที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ